White Story Selected เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดจากทุกมุมโลก วันนี้พามาบุกจังหวัดสมุทรปราการ โรงงานเต้าเจี้ยวออร์แกนิก ปราศจากวัตถุกันเสีย ผงชูรส และแป้งสาลี การเดินทางของเต้าเจี้ยวโบราณ หมักจนได้สีน้ำตาลเข้ม กลิ่นหอมยั่วใจ รสชาติกลมกล่อม ทานคู่กับอะไรก็อร่อย เริ่มต้นจากเมล็ดถั่วเหลืองคัดพิเศษ นำถั่วเหลืองออร์แกนิกที่คัดสรรมาล้างทำความสะอาดหลาย ๆ รอบด้วยน้ำสะอาด จากนั้นนำไปนึ่งเพื่อให้ถั่วเหลืองสุกทั่วถึงกัน และนำไปคลุกกับ Aspergillus oryzae และแป้งข้าวเจ้าออร์แกนิก เป็นขั้นตอนสำคัญเพื่อหมักให้ถั่วกลายเป็นเต้าเจี้ยว คลุกถั่วเสร็จแล้วก็จะนำไปหมักในโอ่งน้ำเกลือบริสุทธิ์ที่สะอาด โดยการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอย่างเหมาะสม จนกลายเป็นเต้าเจี้ยวที่มีกลิ่นหอม พร้อมบรรจุลงในกระปุก ผลิตด้วยความใส่ใจในทุกขั้นตอน คัดสรรวัตถุดิบชั้นดี ผ่านกรรมวิธีในการผลิตที่สะอาด มั่นใจได้เลยว่าเต้าเจี้ยวที่ได้จะมีรสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยปลอดภัย เหมาะแก่การปรุงอาหารหลากหลายเมนูและดีต่อสุขภาพของคุณ พามาบุกถึงขนาดนี้ White Story ไม่พลาดที่จะนำเต้าเจี้ยวเม็ดบ้านตลาดน้อยมาวางขายที่ White Story ทั้ง เจ็ดสิบห้า สาขา ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล เราภูมิใจที่จะส่งต่อสิ่งดีๆนี้ถึงมือคุณที่ White Story ไว้ใจ White Story ได้เลย